ครับก็ตอนนี้ก็วันนี้ก็มีประชุมนะครับเช้านี้ก็ดำเนินงานนะครับก็ เมื่อคืนเฉพาะประสานผู้ป่วยไว้เพื่อจะไปรับตอนเช้าเนี่ยก็เป็นร้อยร้อยเนาะแล้วก็ ยังไม่เที่ยงเลยนะครับเวลาตอนนี้เนี่ยยังไม่เที่ยงเลยนะสิบโมงกว่าๆก็ผู้เสียชีวิตเนี่ยที่แจ้งยอดเข้ามาให้ไปรับวันนี้ก็ น่าจะ สิบสองเคสแล้วนะครับไม่รู้ว่าวันนี้จะต้องไปรับเท่าไหร่นะครับก็เป็นเรื่องที่ หดหู่เนาะแต่ก็ต้องทำงานนะครับสู้กับสู้กับเวลาสู้กับ ทุกสิ่งอย่างนะครับ ก็ทีมงานก็ครับผมก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่ก็ดีอาสาสมัครก็ดีทุกหน่วยงานนะที่ทำงานสู้กับโควิดอยู่ตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นหมอพยาบาลกู้ภัย นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับก็เราก็ทำงานกันแบบนี้ทำกันต่อเนื่องนะครับทำกันต่อเนื่องมาหลายวัน นะครับทำกันต่อเนื่องหลายวันแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็ ติดต่อประสานงานนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงตอนนี้เราก็มีคนลงทะเบียนเพื่อจะช่วยลงทะเบียนต่างๆนะครับแล้วก็ เพื่อจะนำผู้ป่วยเข้าสู่ระบบการรักษาหาเตียงนะครับ ผู้เสียชีวิตก็จะนำมาฌาปนกิจนะครับก็ทุกคนนะครับก็ตามขั้นตอนทุกทั้งหมดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับทุกคนก็ยังวุ่นวายอยู่ตอนนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวประชุมเสร็จแล้วก็จะวางแผนอีกรอบนึงแล้วก็จะมาคุยกันว่าว่าว่าประเมินแต่ละวันแต่ละวันเป็นยังไงขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามานะครับขอบคุณครับ